MrHotsia เที่ยวสะใจครับ ตอนนี้ ผมเดินทางมาถึง เขาเรียกว่า ร้าน <coughs> แม่ร้านประนอมนะครับจริงๆแล้วคุณประนอมเนี่ยก็เป็นชาวสวนทุเรียนอยู่ที่ลับแลนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเขาก็เอาทุเรียนเนี่ยไปประกวดครับ เป็นทุเรียนระดับโลก เขาก็ได้รางวัลมาครับ เป็นรางวัลที่2นะประเภท สีและก็กลิ่นนะฮะ คือ ทุเรียนระดับโลกเนี่ยที่เขาประกวดกันเนี่ยประกวดไป เมื่อเดือนที่แล้วครับ ที่จันทบุรีครับ ที่โรงแรมมณีจันทร์ ก็ ทุเรียนที่เขาประกวดคือหลงลับแลนะ ไอ้ทุเรียนหลงลับแลที่ว่าเนี่ยมันจะลูกเล็กเนี่ยพอคำพอคำประมาณนี้ นะ ตอนนี้ราคาขายนะครับ ในห้างในกรุงเทพเนี่ย600 บาทต่อกิโล นะเห็นเขาว่านะครับ ส่วนที่ถ้าเกิดมาถึงที่ลับแลแล้วเนี่ยเขาขายกันนะครับ อยู่ที่ โลละประมาณ 300 ตามหน้าบ้านจะมีชาวบ้านเนี่ยเอามาตั้งขายนะสำหรับร้านของคุณประนอมเนี่ยอยู่ตรง บ้านบนดอยฝั่งตรงข้ามเลยครับ ก็มีชมสวนด้วยอะไรก็ฝั่งตรงข้าม แต่ว่าของคุณประนอมเนี่ยเขาอยู่ ฝั่งตรงข้ามที่ว่าได้รางวัลที่2นะครับ ที่ผมแนะนำว่าให้ลองมาชิมดูที่สวนนะครับ อันเนี้ยอย่างเนี้ยอ่ะ หลงลับแลที่ผมถืออยู่เนี่ย คือดมก่อน หอมหอมนะแต่ไม่ฉุนมาก ขายอยู่โลละ250 บาทเนี่ยติดราคาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองชิมเลยครับ ว่าเอาลูกไหนดี <coughs> อ่ะเป๊ะเลยครับ ลูกนี้เกือบโลครับ ก็ตีซะว่าลูกละ250แล้วกันนะ ผมกินไม่หมดนะครับ แต่ว่าเพราะว่าผมรู้สึกอิ่มนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูครับหนึ่งลูกครับ ชิมทุเรียนดูหลงลับแลครับ ก็ จะ ลูกไหนดีครับ ตรงๆเลือกให้ดูสักลูกดิ ใช่ไหม เขาเลือกเนี่ย
จะเป๊กกว่าเรา
จะได้อร่อยอร่อยโอเคนะผมรอพี่ประนอมครับให้พี่ประนอมมาเลือกให้ผมกินหน่อย ผมจะ กินสักลูกนะอร่อยอร่อยเนี่ย
ถ้าแบบกินเลยเนี่ยปิงตรงนี้จะต้องหลุด
อ๋อเหรอนี่กินยังไม่ได้ดิ
อย่าง
อ๋อเหรอมึงรู้เนี่ย รอครับเราจะของผมเกือบพลาดท่ากินทุเรียนดิบแล้วครับ อันนี้เป็นหมอนทอง
หลงเหมือนกันหลง
หลง
ทำไมลูกใหญ่อะหลงเนี่ย
ลูกใหญ่ก็มีค่ะนี่ลูกใหญ่
หลงแบบลูกใหญ่ อันนี้เคาะดูแล้วนะ
อันนี้กินได้เลย
หอมไหม
มันจะมีกลิ่นนิดหน่อย เวลาทานให้ออกกลิ่นนิดหน่อย เนี่ยถ้าลูกสวยจริงๆนี่หลง
ท่านกระหลงกับท่านหรอคะ
มีกระหลงเหมือนกันนะ
ค่ะ ถ้าลูกสมบูรณ์ก็จะโตประมาณนี้ค่ะ
แล้วจะมีอะไรดูไงเป็นหลงอ่ะเราไปซื้อในตลาดแล้วแม่ค้าบอกว่าเนี่ยหลงอ่ะเราจะดูไงเป็นหลงหรือไม่หลง
หลงก็จะดูแบบ
มันต่างกับชาวบ้านยังไง
มันจะมีภูกลมแล้วก็ตรงนี้มันจะมีขึ้นหน่อย
อ๋อคล้ายๆกับเนินขึ้นมา
สังเกต ค่ะในสังเกต
เป็นฉัตรที่มันเพิ่มขึ้นมา
ค่ะค่ะ
อ๋อครับเวลาเราเลือกหลงลับแลนี่ไม่ใช่ว่าเขาเอายี่ห้ออื่นมาขายให้นะ
อ่า
เราดูเดี๋ยวหัวเนี่ยเนาะ
ถ้ายี่ห้ออื่นบางทีมันก็จะตูดแหลมมั่งอะไรมั่งแต่ลักษณะของหลงก็คือ
ตูดกลม
มันจะกลมแล้วมันจะแบนๆหน่อย
ตูดเป็นแบนๆครับ
ค่ะ
เฮ้ยก็ลองตั้งดูตั้งได้ไหม
อืมได้ได้
เกือบได้
เกือบได้นี่เกือบ สังเกตนะครับว่าอะไรที่มันตั้งไม่ได้เลยตั้งหลงแป๊บล้มแป๊บเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่หลงนะ
จะตั้งได้
พิจารณาไว้ก่อน
ลูกจริงๆก็จะตั้งได้
นี่ไง เป๊ะไหมครับ
แต่อันนี้ไป
นี่ครับวิธีการดูนะท่านจนปัญญาจริงดูไม่เป็นเนี่ยลองตั้งดูครับ ถ้ายี่ห้ออื่นตั้งได้ท่านก็กินไปครับ
แล้วค่ะสวยๆอีตังหู
โอ้สวยฮะเนี่ย
สวยๆตอนนี้อยู่ที่300 350
นะ
เพราะว่าช่วงนี้มันหมดชุดหมดรุ่น
นี่ครับพี่ประนอม
เราจะมีรุ่นต่อไปแหมเจ็บก็
มีอยู่ค่ะแต่มันยังไม่แก่นะคะช่วงนี้
อ่ะ คนที่เขาไปประกวดได้ที่สองไงเนี่ยคนนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ที่สองนี่คือของระดับโลกนะ ไม่ใช่ของประเทศไทยนะระดับโลกคือทุเรียนโลกนะครับจัดที่จันทบุรีผมบอกไปแล้วนี่น่ากินเลย ลูกนี้สุกไหมยัง
พรุ่งนี้ยังค่ะ
ยัง นะ
ถ้าสุกอาจจะเป็น
นี่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั่วไปอย่างผมไปซื้อเนี่ยผมมีจะดูยังไงว่าสุกหรือไม่สุกเคาะก็ฟังไม่เป็น
พยายามบีบลองบีบหนามแบบนี้ดูนะคะถ้าบีบหนามแล้วมันจะยุบนิดหน่อยนะคะมันจะยุบแบบนี้
ดิบแล้ว ต้องยุบมาดิบเนียบมา
แล้วก็สังเกตปลิงตรงนี้บางครั้งถ้าสุกอะปลิงอาจจะหลุดในลักษณะนี้
อันไหนคือหลุดอ๋อปิง
ค่ะ อันนี้หลุดไปแล้วนะคะ
อ๋อ หลุดอ๋อนี่คือแต่ตรงนี้
ค่ะอันนี้ยังไม่หลุดค่ะอันนี้ยังไม่หลุดคือปีนี้อากาศมันแล้ง ขั้วมันจะเหนียวบางทีสุกแล้วตรงนี้มันก็ยังไม่หลุดก็มี อีกอย่างคือเวลาจะทานไม่ให้ผิดหวังคือ ใช้ดมนิดหน่อย ถ้าดมมันจะมีกลิ่นที่ไม่เหม็นเขียวมันจะมีหอมหน่อยๆอะค่ะมีกลิ่นแปลกๆนะคะ
นมแล้ว ข้อสำคัญแล้วกลิ่นเหม็นขิวมันเป็นยังไง
ลองดมที่สุกแล้วก็ไม่สุกนะคะเปรียบเทียบกัน
ใช้ทักษะเอาเองครับผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยไอ้เรื่องปิ
ปิงบางครั้งถ้าเจอกับอากาศร้อนมากๆก็จะไม่แน่นอนเช่นกัน
งเนี่ย อ๋อปิงแปลว่าเกาะครับคือ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมีสองส่วน
ข้อต่อค่ะข้อต่อตรงนี้นะคะ
ข้อต่อฮะ
มันจะมีข้อต่อ
คือที่แรกเลยผมคิดว่าไอ้เนี่ยต้องหลุดออกไปครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมหาไปทั้งตลาดก็ไม่เจอครับงั้น <laughs> มันยังอยู่ตลอด
ค่ะ
อย่างเงี้ยไอ้นี่เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
อันนี้ค่ะไม่ใช่หลุดแล้ว
แล้วเขาบอกว่าต้องดูเนี่ยว่าถ้าเกิดเป็นช่วงนะปีไหนที่มันร้อนเนี่ยมันก็ไม่หลุดก็ได้นะ นี่ครับวิธีการเลือกทุเรียน อาจจะประยุกต์ใช้ทั่วๆไปก็ได้แต่นี่คือพี่น้องเขาบอกคือในกรณีของหลงลับแล
นี่หลุดแล้วนะคะ
ก็เช่นกันครับเนี่ยหลงลับแลก็จะตั้งได้ คือเนี่ยตั้งได้จริงๆแล้วดูเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเนินขึ้นมานะ อันเนี้ยเราก็ลองบีบดูลองบีบดูนี่ฮะ อย่างเงี้ยนะจะบีบอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันโยกจริงๆด้วยนะครับเนี่ยการเลือกหลงลับแลเขาเลือกกันประมาณนี้นะ แล้วลองดมดูครับลองดมดู อันนี้หอมจริงเลยพี่นอมอันนี้หอมไหมนี่ถือว่าหอมไหม
นี่หอมถือหอมหอมอันนี้กลิ่นจะแรงคือมันจะเริ่มงอมแล้ว คือสุกมากไปนิดนึงแต่ถ้านิดหน่อยกลิ่นออกนิดหน่อยแบบลูกนี้คือสุกกำลังกิน
ขายยากซื้อยากเนาะ
ไออย่างเงี้ยถ้าเกิดผมแกะอย่างนี้มาสมมุติเนี่ย
ค่ะ
ถ่ายรูป
คือเอามือแตะไปเนี่ยมัน
มัน จะนิ่มหน่อยอะค่ะ
นิ่มแล้ว
ค่ะมันจะนิ่ม
ถ้านิ่มอย่างนี้ก็ต้องเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนแล้ว
ไม่ค่ะบางคนก็จะชอบทานแบบนี้คือรสชาติมันจะหวานกว่ารุ่นนั้นอีก
อ่า
คือยิ่งสุกยิ่งหวานนะคะ
อืม แล้วนี่นะพี่ปลูกยังไงแล้วให้ลูกมันกิโลลูกๆเลย
อ๋อมันไม่แน่นอนนะคะถ้ายิ่งดกถ้าดกมันก็จะลูกเล็ก
<laughs> เออ
แต่ถ้าต้นไหนเราปล่อยให้มันมีนิดเดียวมันก็จะลูกโตแบบ
อืม
ถึง2 โลนะหลงอ่ะ
ฮะ เต็มที่ห
ให้2 โล
ลงลับแลลูกที่เคยเห็นน่ะที่มันใหญ่สุดเนี่ยกิโล
มันมีถึง2 โล 8 2 โลครึ่งถ้าต้นแบบว่าสมบูรณ์แบบไม่มี
2 โล 8
ไม่เยอะไม่ดก
ลูกไม่เยอะนะถึงลูกไม่เยอะถ้าลูกเป็นร้อยก็
คือเขาเอาไว้ได้เยอะ
อยู่ประมาณโล
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยหลงลับแลเนี่ย ลูกเล็กหรือลูกใหญ่อร่อยกว่ากัน
ถาม
คนชอบอ่ะพี่น้อมชอบแบบไหน
ประมา ณโลกว่า
โลกว่า
ค่ะ ประมาณโลกว่า
ทำไมลูกใหญ่เนื้อมันหยาบหรือไง
ไม่
ไม่
มันถ้าลูกใหญ่นี่คือลูกมันไม่มีเยอะ ถ้าลูก ผลไม้เนี่ยผลมันเนี่ยมันมีน้อยลูกเนี่ยมันจะเยอะ
มันจะใหญ่
มันก็เหมือนกับคนลูก
มันจะดกกว่าไง
อ๋อดกกว่า
มันจะดกกว่า
ค่ะ
ถ้าลูกร้อยกว่านี่ประมาณโลกว่า
เออ
คือดกอ่ะถ้าดก
ร้อยกว่าลูกนะ
เออ
มันมีหลายมันมีเยอะลูก
ปีหนึ่งเนี่ยเป็น
อืม
มันจะเล็ก
ร้อย
อืม
ถ้าลูกเยอะแล้วมันจะเล็ก
เออ เออ
หมอนก็เหมือนกัน
อืม
หมอนก็เหมือนกันถ้าลูกน้อยนะบักเอฟเลยลูก6
อ๋อ
โลอะไรเนี่ย
แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติปีนี้ลูกมันขนาดนี้แล้วปีหน้ามันจะใหญ่ขึ้นไหมหรือว่าไง
เท่ากันเนี่ยประมาณ
ถ้ามันไม่ดกมันก็โต
มันไม่ดกก็โต
อืม
ถ้ามันต้นไหนดกมันก็
แล้วที่เราให้อาหารมัน
ไม่ค่อยโต
อืม
ถ้าเราเลี้ยงเขาดีก็โต
มันพูดมัน
ก็มันกลุ่มหนึ่งมันมีตั้ง20-30อะ
อืม
มันอยู่เป็นกลุ่มนะมันเป็น
เป็นพวงยังไงพวง
โห
พวงนะ
มันใหญ่
มีเดี๋ยวไปดูลองดูที่ต้นสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะ
จะไปดูต้น
เป็นพวงเลยนะหลวง
เอออยากเห็น
หลงเนี่ยมันมีมัน 20-30เป็นกลุ่มมันไม่ได้ออกยาเหมือนกับ
พวงมันตั้ง
อืม
หมอน มันเป็นกลุ่ม
นะครับก็
จะย้ายไปเก็บข้างบน
เดี๋ยวครับไปดู
พวงมันเยอะ
โอเค
พวงหนึ่งมันเยอะ
นั้นเดี๋ยว ไปลองดูที่สวนแล้วก็ กินทุเรียนในสวนเลยครับจะได้บรรยากาศด้วยนะเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้านนี้ครับร้านพี่นอมนะนี่คือพี่นอมนะครับเนี่ย ผมภูมิใจมากเลย
อร่อยหรือว่า
คือผม
แล้วคนรับทุกข์หนักก็คือคนนี้อ่ะของไม่ดีก็คือคนรับซื้อนี่แหละเจ้าสวนเขาไม่เกี่ยว เราดูแล้วว่า ผ่านไม่ผ่านก็อยู่ที่แม่ค้านี่แหละ
นะครับแล้วก็คือนอกจากทุเรียนอย่างเงี้ยแล้วบางคน
นั่นแหละ เดี๋ยว
นี่ไม่ชอบกินทุเรียนก็มีทุเรียนมาด้วยครับทุเรียนกวนนะก็มากวนขายนะทั้งที่มันสุกแล้วอะไรแล้วแล้วก็มีมังคุดมะเขือนะครับ
ว่า
เนี่ย
ที่
สวนของ ร้านของร้านประนอมนะครับคนที่เขาไปประกวด
ล้างหน้าผาก
ชมสวน ทุเรียนนะครับก็จริงๆเนี่ยเขาเป็นสวนแบบผสมนะครับ อย่างเนี้ยนี่ดูเลยกระท้อนป่าเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะ สูงมากเลยครับกระท้อนป่าอย่างนี้แล้วก็ เนี่ยจะมีลูกทุเรียนข้างล่างด้วย เห็นไหม ดูครับ นี่คือมันตกลงมาเหรอพี่นอม โอ้โหก็
มันเป็นทุเรียนพื้นบ้านค่ะ
นี่ทุเรียนพื้นบ้านนะ ตกมาอย่างนี้ครับ ต้นทุเรียน แล้วก็เนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้คะเคอะกันไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศสวนวันนี้มากินทุเรียนกันในสวนเลยครับ นี่ครับ พี่นอมลุยแล้วครับ พี่นอมลุยแล้วครับ ดูการผ่าหน่อยเป็นไงบ้าง ผมเห็นบางที่เขาผ่าไงรู้ป่ะเขาแบบตัดหัวให้มันแบบเรียบๆเลยนะ
อ๋อ อันนั้นคือหมอนทองค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ในลักษณะบางครั้งถ้ามันงอมก็ผ่าง่าย
นี่
แต่ความถนัดของคนแต่ของพี่จะใช้แบบนี้
อ้าวพี่ถูกป่ะเนี่ยอันนี้มันพอดีไหมเนี่ย ระดับโปร
นะคะ เรียนมันห่ามนิดนึง
หามนี่คือ
ค่ะมันคือว่าสุกไม่มาก
สุกไม่มาก อ๋อครับ ทัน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  ทัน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  เป็นไงบ้าง
ค่ะ ถ้าทุเรียนห่ามก็จะออกมาในลักษณะนี้ นะคะลองจับอันนี้มาตรงนี้ค่ะ
น่ากิน
นะคะ พี่ขออนุญาตนะคะ
พี่ลุยเลยพี่
นี่ค่ะ
แล้วรู้ไงว่าหามคือแข็งป่ะ
ไม่แข็งค่ะ นี่กำลังกินค่ะ
นี่ผมลองชิมหน่อยนะนิดนึงก่อนนะ
ค่ะ
ประเดิมกำลังดีเลยพี่
เพราะว่าถ้าเดี๋ยวนะเอาทำไมเอาตรงนี้ก็ได้
เริ่มแกะยากเว้ยนี่เว้ย หยิบกินจริงจังไปเลยนะ
ค่ะ
นี่ครับ
นะคะพี่จับ
หน้าตาเป็นไงครับ
นี่นะคะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย อ่ะพวกเราลุย
เชิญเลยค่ะ
ชิมไหมครับนี่ครับ จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมก็ได้ครับกินหลงลับแล ในสวนนะครับ อร่อยอ่ะ ผมลืมไป มันคิดว่าไม่มีเม็ด <laughs> มันไม่เห็น
ค่ะ
คือเม็ดแล้วเนี่ย จริงมันมีเม็ดนะแต่เม็ดมันเล็ก
อันนี้โทรจากไหนคะ
อร่อยครับ กินอีกลูกนะครับ
อ๋อ
หลงลับแลครับ
มีวางอยู่ค่ะ พี่ใช้ประมาณกี่ลูกแล้วคะ
สุดยอดแม่หลงลับแล นี่ครับภูมันจะดูดิเปรียบเทียบกับมือผมขนาดนี้ครับ
เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้แล้วกันค่ะ แต่ราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ
อย่างลูกเนี่ยประมาณโลครึ่ง
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
โลครึ่งก็ตกประมาณสัก
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเก็บใส่
550 บาทอย่างเงี้ย
ให้ ร้อยหนึ่งค่ะค่ะ
ก็โอเคครับอร่อย
ค่ะสวัสดี
เดี๋ยวมาดูครับว่าลูกนี้เม็ดจะขนาดไหนครับ อร่อย อร่อย อร่อยจริงครับ
มังคุดร่วงจากต้นแล้วนะคะ มังคุด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกินครับ กำลังอันนี้อร่อยเลยอร่อยได้ ขอครับชมสวนชมอะไรครับ
โอ้ กินเนี่ยชอบกินมังคุดเป็นชีวิตจิตใจ
กินอะไรพี่
เข้ามาผมจะชวนมาเดินเล่นติดใต้ต้น
พี่แกะมังคุดกินเลยเนี่ย มังคุดพื้นบ้านนะพี่
มังคุดที่นี่มังคุด ก็เหมือนที่จี้จันอะไรนะคะแต่ที่นี่ไม่ฉีดยาพ่นยา ปล่อยธรรมชาติ
อร่อย อร่อยครับ
เม็ดเล็กไหมคะ
เล็กอร่อย ครับ ไม่ผิดหวังครับ จำให้ดีครับหลงลับแลครับ เสียงเนี่ยเราเคาะแต่ละอันนี้เราจะสมมุติว่ามันแบบแข็ง
อ๋อ ถ้าแบบเนี้ยเสียงแบบนี้มันจะสุก
เสียงมันนุ่มกว่าทุ้มกว่า
ค่ะเสียงมันโปร่ง
โป่งแล้วแบบไหนที่มัน
ถ้าอย่างนี้
นี่คือสุกเยอะไหม สุกขนาดไหน
อันนี้เริ่มสุกกำลังกินนะคะเริ่มแบบถ้ากว่านี้มันก็จะนิ่มแล้วถ้าแบบนี้คือดิบเลย
แป๊กแป๊ก แป๊กนี่ดิบเลย
ค่ะ
นี่ครับเคาะเสียงแต่ละเสียงเนี่ยต้องฟังออกเนี่ย
จะดิบเลย อันนี้เริ่มมันจะสุกกว่าลูกนี้แต่มันยังไม่ถึงสุกนะคะ ถ้าเสียงแบบนี้คือสุก
สุกเลยอะไรเงี้ย
ค่ะไม่ค่อยหามแล้ว
แล้วก็เวลาที่เขาถนอมอาหารนะครับ สำหรับทุเรียนเนี่ยเขาก็เอามากวนแต่ว่าการกวนเนี่ย เขาไม่ได้กวนมือแล้วครับสมัยนี้เขามีเครื่องกวนแบบนี้
ลำแยงตายนี่เหรอ ร้านนี้แค่ อยู่ฝั่ง ลำแยงอยู่ ลำแยง
แต่กลิ่นนี้มันหอมมากเลยครับ หอมมาถึงผมเลยครับ เวลาที่กวนเสร็จแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ อ๋อเขาใช้ชื่อว่า
แล้วไอ้เนี่ยตัวนี้อยู่ในนี้2 ชิ้น
บ้าน บ้านบนดอย
และอีกรูปแบบหนึ่งมันไม่มีเวลาทำ
ไหนไปดูของเขาไปชมข้างในก็ได้นะนี่คุณป้าที่เขาอยู่ที่บ้านบนดอยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เขาก็ทำขายทำ
อันนี้ก็รูปแบบสำหรับคนที่ไม่อยากเสียค่าแพ็กเกจ ก็จะเป็นครึ่งกิโล
อ๋ออย่างนี้ป้าขายเท่าไหร่
ก็อยู่ในตัวถนอมอาหาร ครึ่งโล200
นี่ตัว200
ค่ะ
นี่เป็นใช้ทุเรียนอะไรทำบ้าง
ทุเรียนพื้นเมือง
พื้นเมืองที่ไม่ใช่ลับแล
เป็นตระกูลเดียวกันกับหลงหลิน
ไม่ใช่
แต่เป็นทุเรียนที่รสชาติต่างกันพื้นเมืองตระกูลเดียวกันค่ะแต่ละต้นมีรสชาติกัน
คุณป้านี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ป้าแดงค่ะพูด
ป้าแดงนะ
ง่ายๆป้าแดงบ้านบนดอยค่ะ
ป้าแดงบ้านบนดอยไป นี่ครับมีเบอร์โทรมีอะไรครบหมดเลยครับ
วันนี้แล้ว ค่ะ
แล้วป้าทำไปส่งที่ไหนหรือว่าเขามาซื้อที่นี่
เรารับออเดอร์อย่างเดียวเราจะสดทุกวันเราจะไม่มีวางจำหน่าย
อ๋อ
ค่ะของเราจะสดทุกวันนี่มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ
ส่ง ไปส่งที่ไหนบ้างครับเนี่ย
มีลูกค้า ออเดอร์มาล้นเลย
โอ้อย่างนั้นเลย
ค่ะของป้าดังมานานแล้ว ขนาด
อืม
ท่านดร.เสรีวงศ์มณฑาก็ยังซื้อป้า
อ๋อ
นามสกุลดังๆนั่นแหละก็ยัง เนี่ยค่ะแต่ละคนซื้อ300กล่อง100กล่องนี่ยังลงไม่หมด
ป้าทำไม่ทันเลยวะเนี่ย
ไม่ทันพนักงานป้า10 คนอ่ะ
โอ้โห
นี่ห้องนี้ค่ะเป็นห้องตรวจคุณภาพห้องกวนป้าทำคนเดียว
มีห้องบานูโหดูแพ็กเกจครับอย่างนี้เลย
ค่ะ
ทำเป็นกล่องเยอะอย่างนี้แล้วก็มีห้องตรวจคุณภาพด้วย
แพ็กเกจ อันนี้ค่ะนี่ ค่ะมีห้องตรวจคุณภาพ
และนี่คือที่พร้อมส่งลูกค้า
แล้วก็จะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งป้าทำมาได้คนเดียวตอนนี้
อืม
ยังรับออเดอร์ไม่ไหว ทำไม่ทัน
สุดยอด สุดยอดจริงๆครับป้าแดงป้าแดงบ้านบนดอยครับสุดยอดจริงๆไม่ธรรมดาครับ
มีไอศครีมทุเรียนด้วยเนาะยาย
ดูได้ค่ะ ไอศครีมทุเรียนค่ะไอศ
มีอะไรอย่าง
ยาย
ครีมทุเรียนของเราเป็นไอศครีมเนื้อทุเรียนปั่นไม่เหมือนไอศครีมที่อื่น
อืม
เป็นทุเรียนพื้นเมืองที่ปั่นลงไปเป็น ได้ทานเนื้อทุเรียน ไม่ใช่กลิ่นทุเรียนค่ะ
เนื้อ <laughs> ไม่เอาไม่ได้กินมาใส่ ก็เนี่ยครับป้าแดงบ้านบนดอยนะครับ มีโอกาสก็มาชิมกันนะ ตอนนี้คือเขาทำที่นี่เลย
ค่ะ
เนี่ยเอามาตัก
ตรงนี้ได้เลยค่ะก็มาตักใส่
ใส่ไปแบบนี้คือตักมาใหม่ๆเลย อันนี้อย่างนี้ขายถ้วยเท่าไหร่ครับอย่างนี้
39ค่ะ
39ครับ
คือจะใส่เนื้อทุเรียนเป็นใส่ทุเรียนเป็นพิเศษอย่างหนึ่งให้เขา
เหมือนกับเขาบอกว่าไม่ได้ขายกลิ่นทุเรียนครับ
เออ
ขายเป็น
เออค่ะ
เนื้อทุเรียน
จะไม่
นี่แล้วก็นี่เอา ถ้วยละ39 บาทนะ ชิมครับ แม่โทนนี่มากิน
ชิมเลยค่ะ
ทุเรียนพื้นเมืองค่ะ
ทุเรียนไอติม
เป็นทุเรียน พันธุ์พื้นเมืองที่เอามาใส่เนี่ย
ในสวนทุเรียนแท้ๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับรสชาติแม่น่ากินขนาดไหน โอ้โห อร่อยจริงว่ะ
ไอ้มัน
อันนั้นเดี๋ยวค่ะน้องเอาแข็งๆค่ะ
เดี๋ยวนู่น
อร่อยจริง
อันนี้เขาไว้สำหรับ
เอาไปแช่ต่อ
แช่
แข็งๆนี่ค่ะ
อร่อยจริงๆเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดจริงๆอันนี้ผมเนี่ย
อันนี้ตักกินแล้วยัง อ๋อยังเหรอ
อร่อยจริง
กลัวมันจะขาดไงเพราะจะเราชั่งมาตรฐาน
ๆอร่อยจริงๆเป็นอะไรที่ผมอร่อยมากเลยผมชอบ
เนี่ยใครมากินแล้วติดใจ
อร่อยจริงอ่ะ
ตามมา
เป็นเมี่ยงจริงครับ
ขายอะไรนะ
อร่อยมากอร่อยจริงครับ ไม่ธรรมดานั่งกินกันอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ
ทำยำสด
นี่ครับคุณโต้งพาผมมากิน ที่นี่ คุณป้าชื่ออะไรเนี่ย ป้าชื่ออะไรครับ
ป้าไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่คนของบ้านถามชื่อเพราะว่าเราไปเจอกันที่ร้านนั่นไง
อ๋อ
ร้าน
เขาชื่อเล่นหรือชื่อจริง
เล่นๆที่เล่น
ชื่อเล่นชื่อสั้น
ป้าสั้นนะ
ชื่อไม่สวยเนาะ
ผมไปกินนี่เนี่ย ข้าวพันผัก
ค่ะ
แล้วไปเจอ ป้าสั้นด้วยคุยกันนะ
บ้านอยู่ตรงนู้นแหละค่ะ
ตรงไหน
บ้านอยู่
หลังนู้น
ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ๆร้านข้าวพันผักอ่ะ อันนี้มาช่วยเขาเฉย
อร่อยจริงๆครับ
ๆเกษียณแล้ว ว่างงาน
อร่อยมาก อร่อยจริง วันหนึ่งต้องตักกี่อันเนี่ยตักกี่แก้วขาย
เป็นร้อย
เป็นร้อย
เพราะว่าเรามีไอ้ตู้นั้นไว้จะไม่ตักทุกวัน
นะ
คือว่าขายไปเรื่อยๆพอหมดเราก็ทำอีก
จะได้สดเนี่ย
ค่ะ
ผมไอ้มือผมสั่นๆว่ะ ไม่สั่นเลย คือผมเคยกินไอติมอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่สดแบบ ที่ทำมากินไง
ไอ้นี้จะ
เวลาที่กินอย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันเสียอารมณ์ตอนมันแข็งไง มามันแช่แล้วนะนี่แค่แข็งมันจะแข็งไหม
ไม่ไอ้นี่แช่แข็งแล้วพอจะขายจะเอามาใส่แต่ช่องฟิตไว้ มันจะอ่อนกว่านี้อีกมันก็จะอ่อนลง
อ๋อ
คือก่อนที่เราจะมาขายเนี่ยเอามาใส่ตู้เย็น
ก่อน
เฉพาะช่องฟิต แล้วก็มันหมดแล้วก็ค่อยทยอยมาอย่างเงี้ยแต่พอจะไป ใส่ตู้แช่น่ะ ไอ้นั้นจะแข็งเลย
ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ยังอร่อยไม่เลิกครับกินต่อไป
เนี่ยใครมากินเขาก็ติดใจ คนก็ซื้อกลับบ้าน
อร่อยจริงครับ
ตอนไหนนะคะ
มาถึงนี่บาย
ทำเป็นลูกทุเรียนก็ดีนะพูดถึงนะ
<laughs> อ๋อแก้วนี่ใช่ไหม
ทำ
มันหาซื้อยาก
ใส่แบบพิมพ์ให้มันเป็นรูปทุเรียนเลย
อ๋อ มันจะไปหาแก้วนี่ไม่ได้
ไม่ได้แก้วไม่ได้ต้องหาแบบ
เราจะไอ้งั้นเราจะต้องสั่งพิเศษเขา
สั่งทำพิเศษมันแตกต่างจากคนอื่นไง
สั่ง ดูทุเรียนกวนแล้วยังคะ
ดูแล้วครับ
ติดใจไหมติดใจจะซื้อไปไหมล่ะ <laughs> ทุเรียนกวนอ่ะ
กินไม่ไหวแล้วต้องเดินทางต่ออีกหลายวันเลย
แต่มันเก็บไว้หลายวันนะ เก็บไว้ได้นาน
อร่อยมากครับ ยังไม่หมดนะยังไม่อิ่มนะผมจะกินต่อนะผม ถ่ายดูคนอื่นก็ทำบ้างครับ ภาพสวยๆนะครับว่าโอเคเลย วันหนึ่งกี่ถังเนี่ย
ถังเดียว
ถังเดียวก็พอแล้ว
ถังเดียว คือเราขาย ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของมาเที่ยว
ก็มาซื้อไปกินไปนะ ยิ่งหน้าร้อนก็จะขายดีอยู่นะ
มันเพิ่งทำมาได้เดือนเดียวมั้งเนาะ
ทุเรียนไอเนี่ยก็กินทุเรียนนี่เหรอ
ทำตอนมีทุเรียน
ตอนมีทุเรียนเนี่ย
จริงๆเราเก็บไปขายหน้าไม่ใช่ทุเรียนก็ได้นะ
มันไม่มีเนื้อทุเรียน ก็ปีนี้ก็กะว่าจะเก็บเนื้อทุเรียนไว้ก็ไม่มีที่เก็บอีกอะ
นี่ครับ รถลากทุเรียนครับ
ไม่ต้องให้ขี่แถวนี้ไปนู่นแถวนู่น
เฮ้ย นี่ครับรถลากทุเรียนที่เขาขนมาจากสวนนี่คือมาจากสวนเลยเหรอ
ใช่
อย่างนี้เลยนะ
จังนะ
อ๋อนี่ก็กั้นล้อเสร็จเอาไม้ค้ำแล้วก็ ดัดแปลงตัวนี้ครับเป็นที่ใส่ทุเรียนได้เยอะๆ นี่เป็นชาวสวนนะครับ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อขวัญเรือนค่ะ
พี่ขวัญเรือนครับพี่ขวัญเรือนนี่ชาวลับแล เอา ทุเรียนในสวนเขามาขายครับพี่ขวัญเรือน ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเท่เลยครับดูรถมอเตอร์ไซค์ต้องเป็นแบบประมาณนี้นะ ซูซูกิเจ็ตคูลแล้วดูรถ <laughs> ถอดโครงออกครับล้อใหญ่ๆแล้วก็ นั่นนี่คือพนักงานที่เขามารับซื้อครับ เขาก็จะมาเคาะ แล้วก็ ป้ายนะครับ
หวานป้ายกับเจ้า
เขาป้ายกดป้ายเองด้วยเหรอ นี่แดงๆมันคืออะไรที่ป้ายเนี่ยน้ำยาอะไร
เร่งสุก
อ๋อเหรอมันจะซึมเข้าไปมันทำให้สุกเร็วอ่ะ
สุกเสมอกันนะ ง่าย
เอาไม่คิดว่าตาเป็นสีเฉยๆนะ
ขมิ้นนะ
ขมิ้นนะ ตาขมิ้นครับ
เนื้อหวานแล้วปกติ
ทำไมเป็นไร อ๋อ โอเคครับ
ทำไมถึงไม่โล่ง